สวัสดีครับ ในคลิป ที่ พูดถึง ขุมขี่ไร้เหล็กปาก หรือแฮกคมออันก่อนๆผมได้อธิบายว่า ขุมขี่ไร้เหล็กปาก มีสองชนิด ชนิดแรก คือ ขุมเชือก หรือขุมสายกลม ชนิดที่สอง คือขุมสายแบน สำหรับขุม สายกลม จะไม่มีอุปกรณ์ ประกอบอย่างอื่นอีกเลย แต่ขุมสายแบน ที่ด้านข้างของเหล็กปาก จะ มีคันกระดกนะครับคันกระดก เพื่อ ให้ส่วนที่ ด้านหน้ารัดดั้งมานะครับ ขุม ขี่ไร้เหล็กปาก ทำงานโดย ให้ เกิดแรงกดที่ดั้งจมูกม้า นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ขุมขี่ไร้เหล็กปาก ชนิด เชือก หรือชนิด สายกลม นะครับ ขุมขี่ไร้เหล็กปาก พัฒนามาจาก ขุมฝึกธรรมดา นะครับอันนี้คือขุมเชือกธรรมดา ด้านตรงนี้คือด้านที่จมูกม้าเข้าไป นะครับ ด้านล่าง ใต้คางม้า จะเป็นเชือกดึง นะครับเชือกดึง อันนี้คือ ขุมฝึกจูงธรรมดาธรรมดา นะครับ เวลาเราจูงม้าไป เราอยากให้ม้า มาทางซ้ายเราก็ดึงเชือกมาทางนี้ เราอยากจะให้ม้าไปทางขวาเราก็ดึงเชือกไปทางนี้ นะครับโดยอยู่ที่ ใต้คางม้า ทีนี้ พอพัฒนาขึ้นมาเป็น ขุมขี่ ไร้เหล็กปาก นะครับ ก็เป็นเพียงแต่ ครับส่วนนี้คือส่วนที่จมูกม้าเข้า เปลี่ยนเพียงแต่ด้านใต้ นะครับ ด้านใต้ที่เมื่อกี้เราผูกเชือกเส้นเดียวเรากลายมาเป็นผูกเชือกสองเส้น นะครับผูกเชือกสองเส้นแบบนี้ เส้นอันนี้คือเส้นขวามืออันนี้คือเส้นซ้ายมือ เพราะฉะนั้น เวลาเราอยากเมื่อกี้เราใช้เชือกเส้นเดียวใช่ไหมครับเราอยากไปข้างขวาเราก็ดึงไปทางขวาอยากจะดึงมาทางซ้ายก็ดึงมาทางซ้ายแต่ตอนนี้เป็นเชือกสองเส้นก็แบ่งหน้าที่กัน ก็ยังทำแบบเดิมก็คือ อันนี้ดึงไปทางขวาอันนี้ดึงมาทางซ้ายนะครับ ในคลิป ที่พัฒนามาถึงตรงนี้ นะครับผมได้ถ่าย เป็นวิดีโอแล้วลงไว้ ในคลิปขลุมขี่ไร้ เหล็กปากอันก่อน ถ้าเพื่อนๆยังจำไม่ได้หรือสงสัยกลับไปดูตรงโน้นนะครับ ผมได้ทำให้ดูนะครับผมได้จูงม้าโปลิสแล้วก็ดึงเขา ไปขวาดึงเขามาซ้ายนะครับซึ่งเขาก็ปฏิบัติตามปกติ เสร็จแล้ว ผมเอง ไม่ได้เกิดมาในตระกูลที่ เป็นตระกูลที่เลี้ยงม้ามาผมมาหาความรู้เอาทีหลัง แต่ว่าผมเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง เพราะฉะนั้น เมื่อได้หลักวิชาแล้ว ก็จะมาทดลองต่อ ไปว่า ในเมื่อหลักวิชาบอกว่า ต้องการให้ มีแรงกดที่ดั้งจมูก ผมก็คิดว่างั้นเราก็ เอาเชือกแข็ง นะครับเอาเชือกแข็งมาทำ ขลุมขี่ นะครับผมเอาเชือกแข็งอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนที่รัดดั้งมา ปรากฏว่า ทดลองใช้กับม้าโปลิส เขายอมให้ใส่ นะครับเขายอมให้ใส่ขลุมแต่ว่าเขาก้มหน้าอย่างเดียว ก้มหน้าอย่างเดียวหมายถึงว่า เหมือนกับบอกเราบอกว่าเขาไม่ชอบนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ขัดขืนอะไร ผมเป็นคนที่ขี้สังเกตนะครับพอผมเห็นสังเกตอย่างนี้ผมก็รู้ว่าในเมื่อม้าเขาไม่ชอบไม่เต็มใจการฝึกต่อไปก็จะยาก ผมก็เลย มาคิด แล้วก็เปลี่ยนแปลงใหม่ นะครับ ผมดัดแปลงขุมขี่ไร้เหล็กปาก นะครับ ก็คือ ขุมฝึกเดิมนะครับ ตรงนี้คือส่วนที่ดัดดั้งจมูกม้าดั้งจมูกม้า แล้วหลักวิชาที่คาวบอยอเมริกันเขาให้เรามา คาวบอยออสเตรเลียเขาให้เรามาก็คือบอกว่า ถ้าเป็นขุมฝึก นะครับควรจะมีปมอีกสองปมคือปมนี้กับปมนี้ อยู่ที่สองข้างของดั้งจมูก ซึ่งจะเมื่อเราดึงแล้วสองปมนี้ จะทำให้ ม้าเกิดความรู้สึก ที่ดั้งจมูกได้มาก นะครับ เสร็จแล้วในเมื่อว่า หลักการบอกว่า ต้อง ขุมพวกนี้ทำงานโดย แรงกดที่ดั้งจมูกม้า เมื่อก่อนเราผูกตรงนี้นะครับเมื่อก่อนเราผูกตรงนี้ เพราะนั้น ผมก็ พัฒนา ผมทำห่วงขึ้นมานะครับ ทำห่วงขึ้นมาที่ <coughs> ด้านข้างของสายรัดดั้งจมูกนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นห่วงขวาห่วงซ้ายเพราะฉะนั้นแทนที่จะออกแรงดึงผ่านเส้นนี้ นะครับออกแรงดึงผ่านเส้นนี้ นะครับออกแรงดึงผ่านตรงข้างล่างตรงนี้ตรงที่มือผมถือนะครับมันก็จะออก ข้างๆของสายรัดดั้ง ทันที นะครับ ผมชอบ ทดลองนะครับ ชอบคิดว่า สิ่งที่ เคยมีอยู่เดิมแล้วเขาทำได้เราถือว่าเขาดีที่สุดแล้ว แต่เราจะลองดูซิว่า ยังมีอะไรที่ทำได้กว่านั้นไหม ถ้าทำได้ เราก็จะเดินหน้าต่อไปถ้าทำไม่ได้เราก็ถอยหลังกลับไป ใช้เท่าที่ นะครับต้นวิชาเขาให้มา อีกประเดี๋ยวนะครับอีกประเดี๋ยวผมจะทดลองกับม้าโพลิส แล้วผลเป็นยังไงค่อยว่ากันสวัสดีครับ วันนี้ผมจะทดลอง ใช้ ขุมขี่ ไร้เหล็กปาก นะครับ วันนี้ เราแยกสองสายมาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำอยู่ก็คือว่า ยังให้เขาชิน โดยที่เอาเชือกอยู่ใต้คางเขาก่อน นะครับ หน้าเดินลุกไปหน้าเดิน หน้าเดินไป หน้าเดิน วันนี้ตำแหน่งเชือกอยู่ผิดไปจากทุกวันนะครับ เขาก็ยังแปลกๆไปหน้าเดิน หน้าเดิน ไป ไปเดิน ไป เดิน เดิน เดินแล้วครับ ผมให้เขาเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายหน้าเดิน หน้าเดิน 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 นะครับให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ให้เลี้ยวซ้าย บังเหียนซ้าย ไปหน้าเดิน หน้าเดิน หน้าเดิน ไป หน้าเดิน นี่จะลองขวานะครับ ลองขวาบังเหียนขวา ได้ผลครับได้ผลครับ ได้ผลครับ ขวา หน้าเดิน หน้าเดิน ไป ซ้าย ซ้าย อันนี้ผมจะลอง แต่นี้ผมลองเอาเชือกอยู่ข้างบน ตัวเขาหน้าเดิน หน้าเดิน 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 ไป หน้าเดิน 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 ไปหน้าเดิน หน้าเดิน เขายังไม่ชินนะครับไม่ชินกับการเดิน หน้าเดิน ซ้ายลูกซ้าย หน้าเดิน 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 หน้าเดินไป หน้าเดิน ไปสิลูกหน้าเดิน ผมจะลองขวานะครับ ผมจะลองให้เลี้ยวขวานะครับ หน้าเดิน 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 ได้ครับเลี้ยวขวาได้ เลี้ยวซ้ายนะครับ ซ้ายซ้าย ซ้าย ซ้าย หน้าเดิน เอง ขวา ขวา ได้ บังคับได้นะครับบังคับซ้ายบังคับขวาได้ โอเค หยุด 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 ครับเดี๋ยวค่อยๆฝึกต่อไปนะครับ ได้ผลพอสมควรละนี่ดึงซ้าย ไปหน้าเดิน หน้าเดิน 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 ควบคุมได้ ไม่เบาเท่ากับ ใช้เชือกเส้นเดียว ดังที่เคยปฏิบัติทุกวัน อันนั้นหมายถึงว่าเขายอมนะครับใจเขายอม เวลาผมดึงไปซ้ายเขาก็ไปซ้ายดึงไปขวาเขาก็ไปขวา วันนี้ เราใช้ขุมขี่ไร้เหล็กปากใช้เชือกสองเส้น เขาพยายามฝืน นะครับเขาพยายามฝืนแต่พอผมดึงเขาก็มา แสดงว่า อำนาจของ ขุมใช้ได้ครับ แล้ว วันต่อไปค่อยฝึก จากนี้ไปตามลำดับวันนี้เราเพียงแต่ทดลอง ขุมเท่านั้นเองสวัสดีครับ